คนไทยและทุกคนมีสิทธิ์แถมใช้สิทธิ์และได้ง่ายกว่าเดิม
มาแล้วจ้าผัดผักรวม ผักเยอะๆ อุ้ยดูนู่นนี่ดูนู่นนี่นั่นตาแช่มไงที่ขายลอตเตอรี่ไงโอ้โหเดินคล่องเลยเมื่อก่อนนี่นะนั่งขายอยู่กับที่ตลอดเลยนะตั้งแต่มีไม้เท้านี่นะอุ้ยเขาเดินขายไปทั่วซอยเลย
โอ้โห เดินไวอย่างกระตาเห็นเองอะ
อืม
คืออย่างนี้จ้ะทางอบตนะจ๊ะเขามีกองทุนสุขภาพตำบลก็เลยส่งตาแช่มเนี่ยไปฝึกอบรมการใช้ไม้เท้าคนตาบอดที่ตัวจังหวัดนู่นแน่ดูสิฝึกแค่แป๊บเดียวอ่ะเดินสักคล่องเลย
หูยดีเนาะกองทุนสุขภาพตำบลเนี่ยเขาช่วยเหลือดูแลคนพิการให้ช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยเนาะเออดีนะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยนะเขาจะได้ไม่ต้องเป็นภาระให้กับคนอื่นเขา
บีบแตรหาพยาบาลเหรอ
อืมช่วยนี่
นายกมารับแล้วจ้า
นิดเดียว
งั้นฉันไปก่อนนะ
อ้าวอ้าวจะรีบไปแล้วข้าวยังไม่กินเลย
พอดีวันนี้มีลงพื้นที่ตรวจสุขภาพผู้สูงอายุนะจ๊ะ ฉันไปก่อนนะอ่ะนี่จ้ะ
เอาเอาเอาแล้วแล้วแล้วจะห่อไหมเนี่ย
โอ้ไม่ต้องไปคิดตังค์ก็หรอก
โอ้ไม่เป็นไรจ้า
โอ้ไม่ได้หรอกผักซื้อมาแพง
ไปก่อนนะ
<laughs> โชคดีโชคดี
ไปก่อนจ้ะ
แหม
เรียบร้อยแล้วจ้ะยายเบาหวานไม่มีนะจ๊ะแต่ว่าความดันของยายเนี่ยสูงไปนิดนึงนี่ยายทานยาลดความดันที่หมอให้ทุกวันหรือเปล่าจ๊ะ
กินจ้ะ เมื่อกี้ก็กินกินทุกเย็นเลย
อะไรนะยาย
เมื่อกี้ไม่เย็นนี่ก็กิน
ไม่ได้นะจ๊ะยายยาลดความดันเนี่ยเขาต้องกินทุกเช้านะจ๊ะยายอ่ะแล้วนี่เก่งกาจไปไหนทำไมถึงไม่มาช่วยยายจัดยาล่ะจ๊ะ
อ๋อเก่งมันเพิ่งออกไปเมื่อเช้าเนี่ยไปติวหนังสือกับเพื่อนมันมามั้ง
อ๋อ อืมจ้ะยังไงยายก็ต้องดูแลสุขภาพนะจ๊ะเอาให้แข็งแรงไว้ก่อนนะจะได้อยู่ดูแลหลานไปได้นานๆเนาะ
จ้ะขอบใจจ้ะ
จ้ายาย
ใช่ครับ เพราะทางอบตกับทางโรงพยาบาลเนี่ยเราร่วมมือกัน เพราะเราอยากเห็นทุกคนในตำบลโคกอีลอย มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย
โอ้ยโชคดีจังเลยนะยายเนี่ยยายไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ไม่เสียตังค์ ครั้นมากวดสุขภาพยายที่บ้านนี่ยายก็ไม่เสียตังค์อีก แล้วจะมีอะไรที่จะให้ยายฟรีอีกไหมเนี่ย
มีสิจ๊ะยายถ้ายายมีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยยายไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลเลยนะจ๊ะเพราะว่าทางโรงพยาบาลได้รับงบประมาณจากทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขามีกองทุนเพื่อประชาชนจ้ะมีทั้งกองทุนยากองทุนไตกองทุนเอสกองทุนทันตกรรมกองทุน
โอ้ยพอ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 แล้วยายจะไปถอนฟันอีกเลยเนี่ย
ยายจ๋า
เออ
ถอนก็ได้อุดก็ได้ฟรีหมดจ้ะยาย
จ้าขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนอื่นเนี่ย
อ่าขอบคุณค่ะ
ยายไปใส่ฟันปลอมก่อนดีไหมจ๊ะ
ไม่ดีสิคะขอบคุณค่ะ
ไม่เหลือให้ถอน
ไม่เหลือแล้ว
หนึ่งสามสามศูนย์สายด่วนเบอร์เดิมนะหนึ่งสามสามศูนย์คนไทยและทุกคน